เงินตราในสมัยสุโขทัย เงินตราในสมัยสุโขทัย เงินกลมหรือเงินพดด้วง ซึ่งนับเป็นเงินตราไทยโดยแท้ และใช้แลกเปลี่ยนหมุนเวียนมายาวนานกว่า หกร้อย ปี พดด้วงที่ใช้ในรัชสมัยนี้มีลักษณะเป็นก้อนกลม ทำด้วยโลหะเงิน ปลายขางอเข้าหากันเป็นปลายแหลม มีรูขนาดใหญ่ระหว่างขา มีตราประทับเพื่อแสดงถึงแหล่งผลิตตั้งแต่ หนึ่ง ตรา ไปจนถึง เจ็ด ตรา เงินพดด้วงมักมีตราประทับไว้มากกว่าสองดวง และเป็นรูปสัตว์ชั้นสูง ส่วนใหญ่ตราที่พบ ได้แก่ ตราราชสีห์ ตราช้าง และตราราชวัตร ขนาดและน้ำหนักมีตั้งแต่ หนึ่ง บาท สอง บาท สิบ สลึง สี่ บาทหรือหนึ่งตำลึง สิบ บาท ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท และ แปดสิบ บาทหรือหนึ่งชั่ง